ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาของศึกโหวตงาน Request Hour 2024 การโหวตของ BNK ที่ผ่านมาทั้งหมดในปีนี้ member ที่ได้รับผลโหวตอันดับหนึ่งนั้น จะมีจุด trigger หรือแรงกระตุ้นอะไรบางอย่าง ที่เป็นเชื้อไฟให้แฟนคลับรวมพลังกันส่งพวกเธอขึ้นไปยืนเป็นอันดับหนึ่ง งานโหวตมหาเทวีนางสงกรานต์ 48 จุด trigger ของแฟนคลับแชมพู คือความหวังที่จะส่งน้องไปญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกด้วยพลังของแฟนคลับให้ได้ หลังจากที่ผิดหวังมาหลายครั้ง งานโหวต MV เพลง 365 วันกับเครื่องบินกระดาษเวอร์ชั่น 2024 จุด trigger ของแฟนคลับป๊อปเปอร์คือความต้องการที่อยากจะยืน center สักครั้งหนึ่งของป๊อปเปอร์และเพลง 365 ก็เป็นเพลงที่เหมาะกับความสามารถด้านการร้องเพลงของน้องเป็นอย่างมาก และในงาน Request Hour 2024 นี้ จุด trigger ที่ยิ่งใหญ่และชัดเจนที่สุด คือการส่งเพลง Nimo Hamo RUMOR เป็นอันดับหนึ่งในการโหวต Special Song รวมถึงโอกาสครั้งสำคัญในการยืน center ให้ได้สักครั้งของโมเน่ ผลลัพธ์ในงานครั้งนี้จะเป็นยังไง รับฟังบทวิเคราะห์ได้ในวิดีโอนี้ ยินดีต้อนรับสู่ Channel DUCKKINGDOM และคอนเทนต์นี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของทางช่องเท่านั้น ใครมีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ งาน Request Hour 2024 แบ่งการโหวตเป็นทั้งหมด 3 แบบ คือ แบบที่ 1 Best 10 Vote ใช้ BNK Token Vote แบบคืนเหรียญ 10 เพลงที่ได้คะแนนโหวตสูงที่สุดได้ขึ้นแสดง แบบที่ 2 Battle Vote ให้ member จัดทีม 1-3 คน และเลือกเพลงมาแสดง ใช้ RS2 Token โหวตแบบ burn เหรียญ 5 ทีมที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดได้ขึ้นแสดง และทีมที่ได้อันดับหนึ่งได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นพร้อมดูคอนเสิร์ต AKB48 แบบที่ 3 Special Song Vote Member ถูกแบ่งออกเป็น 5 กลุ่ม เป็นเซมบัสึประจำแต่ละเพลง โดย Official ได้จัดกลุ่มไว้ให้แล้ว ให้แฟนคลับเลือกโหวตเพลงทั้ง 5 โดยใช้ RS2 Token โหวตแบบ burn เหรียญ เพลงที่ได้คะแนนโหวตอันดับ 1 และ 2 ได้ขึ้นแสดง และเพลงที่ได้อันดับ 1 ได้เป็น Special Song และได้ถ่ายทำ MV สำหรับการโหวตแบบมีพื้นที่จำกัดมากๆ ทั้งที่ผ่านมารวมถึงในงานครั้งนี้ จุดตัดสินอาจไม่ใช่เพียงแค่พลังเงินของแฟนคลับ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือข้อมูลข่าวสาร เพราะถ้าเป็นงาน GE ที่มีพื้นที่ให้ถึง 48 อันดับ แต่ละบ้านก็ไม่ต้องคิดเยอะ ยังไงก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุด แต่สำหรับงานโหวตอื่นๆนั้นจะต่างออกไป เพราะพื้นที่มีจำกัดมากๆ โดยเฉพาะบ้านที่ไม่ใหญ่มาก การลงเงินสู้แล้วไม่ได้นั้น พูดได้ว่าเป็นอะไรที่เจ็บระทมมากๆ ดังนั้นการโหวตในงาน Request Hour นี้จึงไม่ใช่ทุกบ้านที่จะเข้าร่วม การหาข้อมูลว่าบ้านไหนมีพลังเปย์ระดับไหน และบ้านไหนเข้าร่วมศึก บ้านไหนไม่เข้าร่วม คือจุดสำคัญที่จะส่งให้ member ได้รับผลลัพธ์ที่ดีในการแข่งขัน รวมถึงเป็นการประหยัดทรัพยากรไว้สู้ศึกที่อาจสำคัญกว่าในอนาคต และสำหรับวิดีโอนี้เราจะขอพูดถึงการโหวต Special Song และนี่คือหน้าตาเซมบัสึของทั้ง 5 เพลง และเพลงที่เราจะขอพูดถึงก่อนก็คือ Nimohamo RUMOR สำหรับเพลงนี้เป็นเพลงระดับตำนาน ที่ถ้าคุณได้ดู BNK รุ่นที่ 3 แสดงแบบสดๆ ในงานคอนเสิร์ต Rabbit in Wonderland หรืองาน Paella Graduation Ceremony แล้วก็ต้องดูแบบสดๆ ที่คอนเลยนะ คุณจะรู้สึกสนุกมันอะดรีนาลีนพุ่งพล่านมากๆ และแน่นอนแฟนคลับ BNK ส่วนใหญ่โดยเฉพาะรุ่นที่ 3 ก็คงไม่มีใครไม่ชอบเพลงนี้ ในวันที่ปายย่าจบการศึกษา คนที่เด่นมากๆในเพลงนี้ที่ใครๆก็นึกถึงก็คือโมเน่ สำหรับโมเน่เป็น member ที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด นับตั้งแต่วันที่น้องได้เต้นเพลงนี้ในงาน AKB48 Circle Jam เมื่อปีที่แล้ว โมเน่เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถที่จะเป็น center แต่ถามว่าโอกาส center ของน้องเนี่ยถึงขั้นแบบนอนมาเลยไหม ได้เป็นชัวร์ๆไหม ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะก็ต้องลุ้นเบียดกับกลุ่ม top member คนอื่นๆ เช่นกัน แต่วันนี้โอกาสครั้งสำคัญที่สุดของโมเน่ก็คือการถูกวางเป็น center ในเพลง Nimohamo RUMOR ดูเผินๆเหมือน Official จะใจดีเลือกให้โอกาสน้องเป็น center แต่จริงๆ Official ก็เลือดเย็นมากๆ เพราะการแบ่งเพลงในครั้งนี้ไม่มี member ที่มีแฟนคลับระดับมหาวาฬอยู่ในเพลงนี้เลย ใครที่ติดตามข่าวการแข่งขันที่ผ่านมาตั้งแต่ GE จะพอรู้ว่า member ที่มีแฟนคลับที่มีพลังเปย์สูงที่สุดในจักรวาล 48 ไทย ณ เวลานี้คือคณิง พิมพ์ แพนเค้ก และลูกเกดบวกนีนี่ จุดนี้เองทำให้การที่จะไปถึงอันดับที่ 1 ของเพลง Nimohamo RUMOR นั้นไม่ง่าย จุดสำคัญของการโหวต Special Song คือ แม้ว่าจะเป็นการโหวตแบบเป็นทีม แต่คนที่จะต้องรับหน้าที่แม่ทัพก็คือ center เพราะเป็นคนที่ได้โอกาสคุ้มค่าที่สุดในเพลง บ้านของ mem อื่นๆก็สามารถช่วยโหวตได้ แต่จะช่วยทุ่มสุดตัวเท่ากับบ้านของ center หรือเปล่า ก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไป สำหรับทีมของเพลงนี้นอกจากแฟนคลับของโมเน่ที่ต้องรับบทบาทเป็นแม่ทัพหลักแล้ว ก็จะมีฮูปที่น่าจะได้ยืนเป็นตำแหน่งแถวหน้าของเพลงนี้เช่นกัน และกลุ่มแฟนคลับของฮูปก็ถือว่าเป็นบ้านใหญ่ที่มีทีมงานที่มีคุณภาพ ซึ่งก็ต้องดูว่าบ้านฮูปจะมาเน้นช่วยเพลงนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะจริงๆแล้วในการแข่ง Battle Vote ฮูปและโมเน่ก็ร่วมทีมกับแพนเค้กลงแข่งด้วยเช่นกัน คำถามก็คือแล้วจะเอาทรัพยากรที่มีเนี่ยไปลงอันไหน จะแบ่งลงทั้งสองแบบ หรือจะเน้นลงที่ RUMOR เพลงเดียวไปเลย อันนี้เราก็คงต้องรอดู action ของบ้านโมเน่และบ้านฮูปต่อไป เพลงที่ 2 จูนิเบียว 12 วินาที เพลงที่ CGM เคยแสดงในงาน Circle Jam และคอนเสิร์ต Magical Chu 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 Double Center คณิงและสิตา จุด trigger ของเพลงนี้อาจคือการส่งสิตากลับไปยืนเป็น center อีกครั้ง รวมถึงการร่วมงานเป็น double center ของคณิงและสิตา ที่แฟนคลับไม่ได้เห็นมานานมากๆ ตั้งแต่ซิงเกิล Melon Juice เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดีและน่าสนใจ ก็ต้องมารอดูกันว่า action ของบ้านคณิงและสิตานั้นจะเคลื่อนทัพกันยังไง เพลงที่ 3 โทโมดาจิจไนกา เพลงที่เชอเคยใช้แสดงในคอนเสิร์ต Departure โดยมีเซมบัสึเป็นรุ่น 5 ทั้งหมด center จิวและแนว และด้วยความที่เพลงนี้มีแต่รุ่นที่ 5 ทำให้อาจยังมีฐานแฟนคลับไม่มาก แม้บางส่วนจะมาจากอดีตไอดอล แต่ก็คิดว่าอาจจะยากที่จะเข้ามาอยู่หนึ่งใน 2 เพลงที่ได้แสดง เพลงที่ 4 โบคุวะอิไนหากวันนี้ไม่มีฉัน เพลงที่ CGM นำมาแสดงในคอนเสิร์ตจบการศึกษาของออม อดีตกัปตันวง CGM48 คือเพลงนี้ผมก็ไม่รู้ว่า Official คิดอะไรอยู่ ถึงเลือกให้ไม่มี center ในเพลงนี้ เพราะไปดูข้อมูลของวงพี่ก็มี center นี่หว่า หรือจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์ให้วันที่ขึ้นแสดงเนี่ย ให้ออมกลับมาเป็น center คือถ้าคิด way นั้นมันก็มีเหตุผลอยู่ แต่ก็จะทำให้แฟนคลับขาดแรงจูงใจในการโหวตเพราะไม่มีน้องของตัวเองยืน center เหมือนเพลงอื่นสำหรับเพลงนี้ทัพที่เป็นกำลังหลักที่จะโหวตก็คงไม่พ้นแฟนคลับของพิมพ์ และแฟนคลับของนีนี่บวกลูกเกดแต่ก็นั่นแหละครับ การไม่มี center ก็เหมือนกับการที่ทีมนี้ไม่มีแม่ทัพ เพราะสมมติว่าแฟนคลับเขาลงเงินโหวตไปเยอะ แล้วตำแหน่งยืนของน้องตัวเองดันได้อยู่แถวหลังอะไรแบบเนี้ย มันก็คงจะตลกไม่ออกเหมือนกันนะ เพลงที่ 5 โยบิสเตะแฟนตาซี เพลงที่ไปย่าเลือกมาใช้แสดงใน stage จบการศึกษา ในฐานะสมาชิก BNK48 และทีม N5 Official เลือก Double Center คือ Pancake และโยเกิร์ต จุด trigger สำคัญของเพลงนี้คือโอกาสในการเป็น center ครั้งแรกของโยเกิร์ต กรณีคล้ายๆกับโมเน่ เพราะโยเกิร์ตเองก็เป็นหนึ่งใน top member ของรุ่น 3 และเป็นคนที่มีแถวจับมือยาวเป็นอันดับต้นๆของวง เสน่ห์และความสามารถของโยเกิร์ตก็มากพอที่จะได้เป็น center สักซิงเกิลหนึ่ง และครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ใกล้เคียงมากๆสำหรับโยเกิร์ต กำลังหลักที่สำคัญของทีมนี้ก็คือแฟนคลับของน้องแพนเค้ก แต่ก็มีจุดที่ต้องตัดสินใจให้ดี เพราะหากใครตามข่าวก็น่าจะพอทราบได้ว่า กลุ่มแฟนคลับของแพนเค้กคาดหวังที่จะส่งน้องเป็นอันดับหนึ่งในงาน General Election ครั้งที่ 5 หากเอางบมาลงในงานนี้เยอะ ก็อาจส่งผลต่อโอกาสในงาน GE ได้เช่นกัน และ Official ก็สามารถจัดสรรทีมได้ลงตัวมากๆ แต่ละทีมมีจุดแข็งจุดอ่อนแตกต่างกันไป บางทีมแรง hype ของเพลงเยอะมากๆ แต่ก็ไม่มีมหาวานอยู่ในกลุ่มแฟนคลับเลย บางทีมก็พลังเปย์สูงมาก แต่ก็ดันไม่ให้ใครยืนเป็น center และสรุปการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นยังไง ถ้าดูจากแรงกระตุ้นที่ตัวเพลงมีต่อ member แล้ว นีโมฮโม RUMOR ก็จะเป็นตัวเลือกแรกที่ member BNK อยากจะขึ้นแสดง รวมถึงการได้ทำ MV ในฐานะ Special Song เป็นเพลงที่บ้านของแฟนคลับแต่ละคนเนี่ยน่าจะรวมพลังกันโหวตมากที่สุด และถ้ามองจากการที่ Official ตัดสินใจวางจำนวนเพลงที่ได้ขึ้นแสดง 2 เพลงจาก 5 เพลง และมีเพียงอันดับที่ 1 ที่จะได้ทำ MV ในฐานะ Special Song แล้ว สิ่งนี้ก็เป็นเหมือนคำใบ้ที่ Official บอกกับพวกเราว่า ศึกนี้ไม่ใช่ศึกแบบ Battle Royale ของทั้ง 5 ทีม แต่เป็นศึกของ BNK และ CGM แค่ 2 วงเท่านั้น ที่ผ่านมาเราก็เห็นแฟนคลับจำนวนมากที่จะมีเมนวงของตัวเอง คือ keep วงเดียวเป็นหลัก รวมถึงมีคนที่แบบอินมากๆขนาดด่าแล้วก็แซะกันไปมาจนกลายเป็นสงครามเย็นของวงม่วงและวงมิ้นท์เลยทีเดียว แต่คนที่ยิ้มอยู่เบื้องหลัง และเอาประเด็นนี้มาจัดฉากให้เกิดสงคราม Special Song ในครั้งนี้ก็คือ Official นั่นเอง สุดท้ายแล้วเมื่อเกิดสงครามระหว่างวงขึ้น ก็อาจเกิดสิ่งที่เรียกว่า ทัพสัมพันธมิตรขึ้นมา กลุ่มแฟนคลับของ BNK อาจมีดีลลับรวมพลังกันอัดโหวตแค่เพลงเดียว เพื่อให้ได้อันดับที่ 1 คือเลือกไปเลยว่าจะเอา RUMOR หรือ Yobisute Fantasy ส่วนทาง CGM ก็จะมีทัพสัมพันธมิตรเช่นกัน โดยเลือกระหว่างเพลงจูนี่เบียวกับเพลงโบคุวะอิไนก็มาดูกันครับว่าเพลงไหนจะได้อันดับหนึ่งในงาน Request Hour ครั้งนี้ สงครามครั้งนี้คาดว่าจะมีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก เพื่อให้เพลงของวงได้เป็นอันดับที่หนึ่งแต่ทางเลือกที่จะไม่ให้เกิดสงครามก็มีเช่นกัน คือการเจรจา เพราะสุดท้ายแล้วแฟนคลับทุกคนก็คือแฟนคลับของ 48 กรุ๊ปเหมือนกัน ในบางครั้งเราก็อย่าไปเล่นตามเกมของ Official เยอะ เดี๋ยวจะหมดตังค์ไปทำอย่างอื่นก่อน ถ้าลองส่งทูตวัฒนธรรมหน้ายักษ์หน้ายักษ์ไปเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีของทั้งสองวง งาน Request Hour ครั้งนี้เราก็อาจไม่เสียตังค์มากสักเท่าไหร่ก็ได้